สนใจสอบถามหรือสั่งซื้ออุปกรณ์ตกปลา คลิกที่รายละเอียดข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
หมายตกปลาทะเลลงเรือใกล้กรุงเทพต้องไปที่ไหนใกล้สุดทริปหน้าเนี่ยที่จะไปเนี่ยเราจองเรือกันตั้งแต่ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับพี่
ผมจองไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วน่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับผมจองตั้งแต่พฤศจิกากว่าจะได้คิว
อืม
กว่าจะได้ลงล็อกนี้มาโอ้โหเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะจริงๆแล้วอ่ะ เออเราจองไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่าถูกเลื่อนมาตลอดเพราะว่าเรื่องลมลมฟ้าอากาศนะครับแต่ว่า เอ่อวันเสาร์หน้าเนี้ยที่เราจะไปลงเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับลมหมดแล้วนะครับ
อืม
น่าที่แบบถ้าไม่มีอะไรเอ่อปัจจุบันทันด่วนขึ้นมา
ไตเดี๋ยวนะ คุณปุ้มรวมพลใช่ไหมเวลาเขาจองเรือนะเขาไปเขาจะไปตกปลาเรือไต่เต่าซีเขาเนี่ยที่แสมสารเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผมถามปุ้มจองเรือยังไงเขาบอกอ๋อผมจองทีครับสี่ทริปถามจองในสี่ทริปเนี่ยเขาบอกเลยจองเลย สมมุตินะกุมภามีนาเมษาพฤษภาเขาจองเลยสี่เดือนผมถามอ่ะแล้วไม่จองสี่เดือนเขาบอกมันต้องมีทริปที่มันไปไม่ได้
ครับ อืม
เสาร์อาทิตย์เนี่ยมันต้องมีทริปที่แบบว่าน้ำไม่ดีหรือว่าลมแรงคลื่นแรงฝนตกใช่ไหมพอยกเลิกไปเขาก็ไม่ต้องมาเลื่อนเหมือนเราไปอีกสามเดือนเขาก็รอเดือนหน้าเลย
อืม ครับ ครับ อืม
ผมก็ถามเอาแล้วถ้าสี่เดือนเนี้ยสี่เดือนเนี้ยนะถ้าไปได้หมดอ่ะเขาบอกก็ยิ่งดีเลยครับผมชอบตกปลาอยู่แล้ว
สมมติไปได้หมด ครับ
อ่ะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็อย่าไปบางทีอย่าไปต้องบอกว่าอย่าอย่าอย่าไปคิดอะไรมากครับนักเอ่อกัปตันเรือเนี่ยเขาก็พร้อมยินดีต้อนรับอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ไหมเราก็ไปซะใช่ไหมถ้าจะให้ดีก็วินวินทั้งสองฝ่ายก็มัดจำค่าเรือไป
นะครับ อืม
ใช่ไหมก็ถ้าติดยังไงหรือว่าไต่ติดไงค่ามัดจำเนี่ยเขาก็เก็บไว้เป็นของทริปหน้าไป
ใช่
อ่าใช่ไหมแต่ถ้าท่านติดขัดจริงๆแต่ว่าเรือเขาไปได้ก็ไม่เป็นไรมัดจำก็อยู่ที่ทางเรือเขาพิจารณา
อืม
อ่าอย่างนี้ดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่นะเขาก็ไม่อยากยึดมัดจำหรอกเขาก็อยากให้เราไปตก
ใช่ฮะแต่บางที
นะครับเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่คุยกันได้
แต่บางทีต้องเห็นใจเขาบ้างก็คือสมมติค่าเรือห้าพันเนี่ยท่านมัดจำไปสองพันเขาอาจจะต้องขอเพราะว่า
อืม เออมันเสียโอกาสเขาแล้ว
เอ่อ ค่าเสียค่าเสียเวลาเขาใช่ไหม
ครับสมมติไปบอกเขาฉุกละหุกอย่างเงี้ยสมมติว่าจะไปพรุ่งนี้อยู่แล้วเนี่ยวันนี้ไปบอกว่าไต่ผมไปไม่ได้แล้วนะ
อืม อืม
เขาก็หาลูกค้าไม่ทันนะครับเราตอนเนี้ยเราต้องเห็นใจเขาด้วย
อ่า ทีนี้ ทีนี้มันจะมีปัญหาอยู่งี้ฮะพอหาไม่ทันใช่ไหมทางนี้พูดไปแล้วแต่เรือบอกพี่มัดจำสองพันนะผมขอได้หรือเปล่า
อืม
อ่าสมมติเขาขอไปแล้วนะแต่บังเอิญบังเอิญ ใช่ไหมเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาก็ส่งข้อความหาลูกค้าแล้ว
ครับ
ส่ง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  ส่งให้ใช่ไหม บังเอิญบังเอิญสี่ทุ่ม มีนักตกปลาแจ้งมาว่าพี่แต่ผมไปได้นะตอนเช้าอ้าว
อืม
อย่างนี้ไงพอไปได้ปุ๊บตอนเช้ากลายเป็นอ่ะไอ้นักตกปลาที่โดนริบมัดจำไปก็มาเจ็บแค้นเคืองกันอีก
อันนี้เขาอาจจะมาเอาอาจจะมาแจ้งตอนหลังจากจบทริปวันรุ่งขึ้นแล้วก็ได้นะครับเพราะว่ามัน
ไหน อืม
ตอนออกไปทะเลเนี่ยเขาอาจจะไม่มีสัญญาณในการติดต่อนะครับ
อืม
กลับมาอันเนี้ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับอย่างนี้
อ่า แต่บางทีก็เห็นอกเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายมีอะไรอารมณ์อร่วยคุยกันได้ก็คุยกันใช่ไหมฮะอ่า
ครับ ครับ
อย่าไป ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่หนังสือตกปลาไง เขาภาษาอังกฤษเรียกว่า one way communication คือสื่อสารทางเดียว
ครับ
อ่าเหมือนเขียนจดหมายไปบอกว่าใช่ไหมท่านอ่านทางเดียวอะ
อืม ครับ
ไอคนที่มันผิดหรือว่าไม่ได้ผิดจริงๆก็ไม่ได้ตอบโต้ก็ไม่ได้ออกมาแย้งไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมก็กลายเป็นแบบอ้าวผิดเต็มประตูอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
สมัยก่อนเนี่ยผมเล่าให้ฟังขนาดไม่มีโทรศัพท์มือถือกันนะครับยังจองเรือตกปลายังจองกันได้เลยบางทีเนี่ยโทรไปเนี่ยโทรศัพท์บ้านเนี่ยโทรไปที่บ้านไตก่อนไตก็ไม่อยู่หรอกใครรับสายก็บอก
อืม ใช่
ช่วยลงไว้ด้วยจะตกปลาวันเนี้ย
อืม
เบอร์โทรชื่อเนี้ยเบอร์โทรเนี้ยถ้าได้เรื่องไงก็ติดต่อกลับมานะครับ
แล้วสมัยก่อนนี่แทบจะต้องไอ้นี่นะจะโอนเงินมัดจำอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
พี่รู้ว่าทำยังไงนี่นี่ผมอ่านหนังสือตกปลานะไปฟังดูนะนักตกปลารุ่นใหม่ฟังถามมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอแต่ก่อนก็มีนะถึงขั้นเนี่ยนะโอนเงินทางไปรษณีย์อ่ะ
ครับ
เออ
โอนเงินเป็นธนาณัติ
เออเป็นธนาณัติอ่ะไปจองเรือก่อนก็มี
ครับ มีมี
เออแล้วก็ บ้านบ้านอะไรนะเขาเรียกว่าหมู่บ้านชาวประมงอ่ะเขาไม่มีโทรศัพท์นะคุณต้องโทรไปที่ไอ้ร้านขายของชำอ่ะเขาให้เบอร์ไปร้านขายของชำใช่ไหมแล้วร้านขายของชำมันก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปตาม
อ่าอ่า ใช่ อ่าถูกต้อง
อ่ะพี่เคยได้ยินใช่ไหม
เคยเคยครับเคย
อ่ามันมีอย่างนี้
วิ่งไปตามกันอ้าววันนี้ไต่ไม่อยู่อะใครอยู่บ้านอะเรียกมารับเรื่องหน่อยอ่า
เออ
เสียเดี๋ยวก่อนต้องจ่ายตังค์ไอ้ไอ้คนที่มาตามขี่มอเตอร์ไซค์มาตามไว้นะ
แล้ว ตามอีกตามตามอีกไปก็ต้องบอกเขาว่าไต่เขาเขาเขาก็ขอเขาก็บอกว่าถ้าบางทีอ่ะมาถึงแล้วอ่ะช่วยไปอุดหนุนของ
<laughs> ใช่ใช่
ร้านขายของชำนี้เขาหน่อย
ครับ
อ่าใช่ไหมเขาบอกคุณช่วยอุดหนุนเขาหน่อยเพราะว่าเขาก็เป็นธุระปะปังอะไรให้
ใช่ อ่าตอนก่อนตอนที่ผมยังทำเรืออยู่ที่ บ้านกรูดนะครับก็จะมีเนี่ยมีลุง ลุงม้วนเนี่ยแกก็ดูแลให้เราหมดทุกอย่างขออย่างเดียวเวลาไปลงเรือก็ช่วยอุดหนุนแกแค่นี้อาบน้ำที่บ้านแกจะบางทีจะขึ้นมาหิวข้าวก็ทำกับข้าวกินกันรถก็ฝากจอดไว้ที่นั่นดูแลอย่างเรียบร้อยเนี่ยไม่ต้องเสียอะไรเลยขออย่างเดียวอุดหนุนเขาบ้างแค่นั้นเองนะครับคนในพื้นที่บางทีเขาก็
อืม อืม
เออเรามีน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับเขาเนี่ยแต่สิ่งที่มันตอบแทนกลับมาเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ากว่านะครับ
ผมไป ผมไปตกปลาที่ เอ่อแหลมงอบมั้งฮะน่าจะแหลมงอบจังหวัดตราดก็มีเขาก็บอกว่าถามค่ารถเสียไหมเขาบอกไม่ต้อง
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปจอดบ้านญาติ
อืม
แล้วก็เขาขายของชำ แล้วก็อุดหนุนหน่อย
อืม
<coughs> เขาก็ถามว่าขาดเหลืออะไรไหมขาดเหลืออะไรก็อุดหนุนเราก็ดูดูโอเคมีขนมมีน้ำใช่ไหมมีผลไม้อะไรของเขาว่าผักเผือกอ่ะเขาก็ซื้อเต็มที่แล้วนะเราก็ไม่เป็นไรไม่ได้เยอะเราก็ซื้อ
ใช่ ครับ
เอ่อผมไปกันเจ็ดคน ก็ง่ายๆคนละร้อยแล้วกัน
อืม
อ่ะ ก็ของก็ไม่ได้ขายแพงมากมายอะไรขนาดนั้นก็เอามาคนละร้อย
ครับ
ก็ซื้อของเขาเจ็ดร้อยบาทก็ถือเป็นค่าจอดรถเขา
โอ้โห คุ้มมาก
เออก็เขาก็เฝ้ารถให้เราอย่างดีเลยเขาถามเลยนะจะให้ล้างด้วยเปล่า
ใช่
<laughs> จริงพี่ขนาดนั้นเลยนะ
<laughs> ครับ
เออเขาถามให้ล้างให้ล้างรถด้วยไหมผมบอกโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นหรอกเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาดูแลให้ดีเลย
ครับ ครับ
เออก็ดูแลอย่างดีขึ้นมาก็สบายใจใช่ไหมเออ
อย่างผมไปไปตกหลายที่เนี่ยเสียค่าฝากรถอย่างเงี้ยก็เข้าไปวันละร้อยแล้วอะหลายๆที่เลยอย่างแสมสารอย่างเงี้ย
อืม
แสมสารถ้าเราไปตกปลาหลายวันอย่างเงี้ยต้องจอดเขาจะมีที่จอดตรงสะพานนะครับต้องเสียค่าจอดที่สัตหีบเสียค่าจอด ที่บ้านเพระยองก็เสียค่าจอดวันละร้อยทั้งนั้นครับมาตรฐาน
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ถ้าเขามีร้านขายของชำอย่างเงี้ยเราช่วยอุดหนุนเขาบางทีหกเจ็ดร้อยบาทอย่างเงี้ยโอ้คุ้มจะตายนะครับเพราะว่า
เราได้ของด้วย
ใช่เราก็ได้ของมากินด้วย
อืม
อย่างวันนั้นผมไปหลักแก๊สอะลงที่บ้านเพระยองอะฝากรถแปดวันนะครับ
แปดวันเลยเหรอพี่
ครับขึ้นมาสตาร์ทไม่ติดอีก
เราก็จะได้นี่แหละพวกที่ชาวบ้านนี่แหละที่เขาที่เขามาช่วยเราอะ
ครับ
ใช่ไหมเขาก็เขาก็มาช่วยเราก็โอเคนะ หลายๆหลายๆที่ใช่ไหมก็เรือเนี่ยก็พยายามดูนิดนึงว่าจะใช้เรือแบบไหน
ครับ
ผมไปที่มาเลเซียมาเรือเขาดีมากเลยนะพี่ <coughs> เรือกว้างแล้วก็กาบเตี้ย
ครับ
ข้อดีของเขาคือเอาปลาขึ้นง่าย
ครับ
เออเอาปลาขึ้นง่ายปลาบางตัวก็ปล่อยง่ายหัวเรือกว้าง
ใช่ที่มันต้องกาบเตี้ยเพราะว่าบางครั้งปลามันตัวใหญ่มันไม่ได้เกี่ยวแบบเรานะครับต้องเปิดท้ายเรือแล้วลากขึ้น
เออ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท้ายเรือบางครั้งจำเป็นต้องกาบเตี้ย
มีมีเรือตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมเอารูปมาให้ดูนะผมว่ารับรองนะเห็นแล้วตกกระจายกันทุกคนพี่อันนี้เห็นแล้วหืม
ครับ
มันใช่เลยอะลำเนี้ยไอเรือของที่ ที่มาเลเซีย เออเขาออกมานี่เอาใจนักตกปลานะ เรือเนี่ย คือเป็นอย่างที่ผมบอกอะกาดเตี้ย แต่เครื่องเนี่ยมันทำอย่างกับเรือข้ามเกาะอะพี่มันติดไอเนี่ยไอร้อยห้าสิบแรงอะ
ครับ
มันติดที่สี่ตัว
โอ้โห
มันกะเอาตายกันไปข้างก็คือออกมาต้อนรับสำหรับนักตกปลาที่เรียกว่าเวลาน้อย
ครับ
อ่าแต่มีทุนเพื่อน
เข้าหมายเร็ว
เออพวกนี้ย้ายปุ๊บตรงนี้ไม่กินปุ๊บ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 ย้ายคือถ้าไต่เรือเต็มที่แล้วอ่ะนักตกปลาไม่มีปัญหาหรอกครับ
ใช่
ดูก็ออกฮะว่าเขาดูแลขนาดไหนอยู่บนเรือคุยกันก็รู้ละ คือชอบไปคุยกันตอนที่ไม่ได้ปลาแล้วไต่เรือก็ถามอ่ะแล้ววันที่พี่ได้เยอะอะ
อืม
ใช่ไหม
<laughs> ครับ
แล้วแล้ววันที่พี่ได้เยอะพี่ไม่พี่ไม่อะไรกับผมบ้างเลยเหรอเออพี่ไม่ขอบคุณผมบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็อ่าอ่าอ่าโอเคเข้าใจกันผมว่าอีกหน่อยมีแน่ไอเรืออย่างเงี้ย
<laughs>
ออกมารองรับนักตกปลาโดยเฉพาะ
ครับจริงๆก็
อ่า
ก็พอได้ข่าวว่าพอจะมีอยู่บ้างนะครับคือจะทำมันแบบไปตกหลักแก๊สที่แบบ เออเป็นกึ่งกึ่งเอ่อสไตล์เรือยอชต์เลยกึ่งกึ่งนะคืออาจจะมีที่นอนอย่างดีแล้วก็เรือวิ่งเร็วอาจจะตกแค่สองคืนแค่นั้นเองแล้วก็จบ
อืม เห็น เห็นใจเห็นใจกันเพื่อนผมคนหนึ่งชื่อวุฒิพี่จำได้ใช่ไหมไอ้วุฒิอ่ะเออ
ครับครับ
มาตกปลาทีแต่ก่อนไปตกปลาถามไปตกที่ไหนเนี่ยไปตกบ่ออิฐถามเอาไปถึงถามให้ตกยังไงวะมันถามเฮ้ยมีลอกตัวใหญ่ๆไหมถามเอาไปตกอะไรวะเนี่ยมันบอกเอาไปตกอาราไพมาตกตัวเจ็ตเทลใหญ่ๆที่บ่อบ่ออิฐใช่ไหมจังหวัดราชบุรี
อืม
ก็ถามว่าต้องขนาดนี้เลยเหรอมันบอก เฮ้ยแล้วต้องจะค่าคันก็คิดยังไงเขาบอกก็มาตรฐานเลยสามพันผมถามแล้วคุณจ่ายเท่าไหร่เนี่ยบอกผมก็จ่ายสามพันนี่แหละ ก็ถามแล้วคุณโอเคไหมเขาบอกคุณเข้าใจผมหน่อยนะ ครึ่งปีอ่ะผมอ่ะลางานมาตกปลาได้สองวัน สองวันเท่านั้น
ครับ
เออแล้วคุณให้ผมไป ไปตกที่ที่มันไม่มีปลาผมก็ไม่อยากตกเลยอุปกรณ์ผมซื้อมาตั้ง เป็นแสนนะ
ครับ
เออดังนั้นผมจ่ายได้ไม่มีปัญหาขออย่างเดียวไปให้มัน มีโอกาสน่าจะกินมากที่สุด
อืม
อ่าใช้คำนี้ดีกว่าว่ามีโอกาสน่าจะกินมากที่สุดอ่าดังนั้นคุณวุฒิเนี่ยเขาไปตกปลาเนี่ยส่วนมากเขาจะสำเร็จ
ครับ
อ่าใช่ไหมเขาก็ลางานได้นี่เขาก็ดูงานวันที่น้ำลมอะไรดีๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็บอกไต่ว่า ทีนี้ของเขาก็มีข้อตกลงที่บ้านนะก็ถามที่บ้านก็ถามเอาแล้วจะไปตกปลาวันไหนมันบอกไปวันธรรมดา ขอหยุดเพราะว่า มันยังขยับเขยื้อนอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเออไปวันเสาร์อาทิตย์บางทีไม่ได้เลยใช่ไหมเรือเต็มอะไรเต็มเป็นกันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่จากพวกเราเด้อค่ะ บ๊ายบาย